ในปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสาม พบว่าคนไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูงถึง สิบสาม ล้านคน และในจำนวนนี้มีคนไม่ทราบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากถึง เจ็ด ล้านคน ความดันโลหิตสูงคืออะไร คือความดันโลหิตตัวบนที่วัดแล้ว
ได้ค่าตั้งแต่
หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรปรอท และหรือความดันโลหิตตัวล่างที่วัดแล้ว
ได้ค่าตั้งแต่
เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท ภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูง เช่น หัวใจวาย หรือหลอดเลือดในสมองแตก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมองตีบ หรือหลอดเลือดแดงในไตตีบ แล้วจะมีวิธีสังเกตอาการความดันโลหิตสูงยังไง ปกติผู้ป่วยความดันโลหิตสูงอาจจะไม่มีอาการใดๆแสดงออกเลย หรืออาจจะพบว่ามีอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ และเหนื่อยง่ายผิดปกติ แล้วเราจะป้องกันโรคความดันโลหิตสูง เพื่อยืดชีวิตให้ยืนยาวได้ยังไง ง่ายๆเลย ให้ยึดหลัก สามอ สองส ดังนี้ อหนึ่ง อาหาร เลือกกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ลดหวาน มัน เค็ม เพิ่มผักผลไม้ไม่หวานจัด อสอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ วิ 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 อสาม ทำอารมณ์ให้สงบ เพื่อจัดการความเครียด สหนึ่ง คือไม่สูบบุหรี่ สสอง คือไม่ดื่มสุรา และที่สำคัญอย่าลืมวัดความดันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งด้วยนะ